เข้ามาในวัดเสวียนจั้งแล้วยังมีพิพิธภัณฑ์ที่มีทั้งภาษา จีนและภาษาอังกฤษ ระบุเส้นทางที่ มาสเตอร์เสวียนจั้งเดินทางเหมือนกับเส้นทางสายไหม ไปไหนไปไหน พิสูจน์ยืนยัน นี่ ระบุเวลาที่ชัดเจน biography ให้ทำดีมากเลย นั้นผู้ใดที่สนใจพุทธศาสนาอย่าง จริงจังแล้วเนี่ยก็มาดูได้ เป็นหน่วยที่เขาลงทุนค้นคว้าทำนิทรรศการอย่าง ละเอียดพิถีพิถันมาก ลงรายละเอียดได้นะ ประวัติย่อ มีทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาจีน เสวียนจั้งต้าซือจี้เนียนกวน พิพิธภัณฑ์ที่ระลึก ภิกษุเสวียนจั้งหรือที่คนไทยรู้จักในนามของท่าน ถังซัมจั๋ง ตรงนี้มาตรงนี้ใช้เวลาสักนิดหนึ่ง สักชั่วโมงหนึ่ง ได้ดูรูปแบบการจัดกิจกรรม การออกแบบพิพิธภัณฑ์ที่ละเอียดประณีตมากเลย